สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุวรรณ จอมสุวรรณ์ รหัส 631765004 วันนี้จะมานำเสนอการท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะ
การท่องเที่ยวเชิงเกษตรของประเทศไทย การท่องเที่ยวเป็นการขายอุปทานที่มีอยู่เพื่อตอบสนองความต้องการที่เพิ่มขึ้นและหลากหลายของนักท่องเที่ยว ความหมายของการท่องเที่ยวเชิงเกษตร หมายถึงการเรียนรู้วิถีเกษตรกรรมของชาวชนบท โดยเน้นการมีส่วนร่วมของนักท่องเที่ยวในการดำเนินกิจกรรมให้เกิดการเรียนรู้มาทำให้เกิดประโยชน์ ก่อให้เกิดรายได้ต่อชุมชน การสำรวจพฤติกรรมการเดินทางท่องเที่ยวของชาวไทย พ.ศ. 2557 โดยเก็บรวบรวมข้อมูลในเดือนมกราคม ถึงเดือนมีนาคม 2557 จากประชากรที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไป ที่ตกเป็นตัวอย่างทั่วประเทศจำนวน 63,060 ราย พบว่าในรอบปีที่ผ่านมามีจำนวนร้อยละของประชากรที่เดินทางท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 64.7 โดยในรอบปี 2552 ถึง 2555 มีผู้เดินทางท่องเที่ยวร้อยละ 48.8 และ 57.8 ตามลำดับ กิจกรรมที่ทำระหว่างการเดินทางท่องเที่ยว สำหรับกิจกรรมที่ทำระหว่างการเดินทางท่องเที่ยว 5 อันดับแรก ท่องเที่ยวทั่วไปร้อยละ 67.9 กิจกรรมเชิงศาสนาร้อยละ 56.9 พักผ่อนในที่พักหรือบ้านญาติร้อยละ 33.7 กิจกรรมเชิงวัฒนธรรมร้อยละ 19.6 กิจกรรมเชิงเกษตรร้อยละ 6.6 รูปแบบการท่องเที่ยวเชิงเกษตร สามารถแบ่งได้ 3 ประเภทดังนี้ 1. แบบกิจกรรมรายบุคคล ได้แก่การเที่ยวชมสวนของเกษตรกรรายบุคคลที่ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ 2. กิจกรรมการท่องเที่ยวตามฤดูกาลหรือเทศกาล 3. กิจกรรมการท่องเที่ยวตามชุมชนหรือหมู่บ้านเกษตรกร ซึ่งเกษตรกรในชุมชนร่วมกันจัดตั้งบริหารและการจัดการท่องเที่ยว แนวคิดในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้เหมาะสมกับพื้นที่และความสามารถของเกษตรกรในชุมชน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้แบ่งประเภทของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งในโครงการ Amazing Thailand เป็นกิจกรรมย่อยๆ 7 แบบ 1. การทำนา 2. การทำสวนไม้ตัดดอก 3. การทำสวนผลไม้ 4. การทำสวนครัว สวนผัก 5. การทำสวนสมุนไพร 6. การทำฟาร์มปศุสัตว์ 7. งานเทศกาลผลิตภัณฑ์ต่างๆ ประโยชน์ที่เกษตรกรคาดว่าจะได้รับจากการท่องเที่ยวเชิงเกษตร 1. การมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น 2. ความท้าทายและความพึงพอใจ 3. การพัฒนาทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์และการสื่อสาร 4. กิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่หลากหลาย 5. แหล่งท่องเที่ยวมีปริมาณน้อย 6. ราคาจำหน่ายสมเหตุสมผล แนวทางการบริหารจัดการของเจ้าของสวน 1. เตรียมเส้นทางการเที่ยวชม 2. กรณีที่มีการสาธิต ควรจัดเจ้าหน้าที่เตรียมการสาธิตให้ชม พร้อมการสื่อความหมายที่เหมาะสม 3. มีผู้นำเที่ยวชม 4. จัดมุมสถานที่พักผ่อน 5. พยายามกระจายผลประโยชน์แก่ผู้อยู่ร่วมในชุมชน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ผู้ประกอบการ โดยส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรกร มีหน้าที่ในการจัดเตรียมสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตร และสิ่งอำนวยความสะดวกไว้บริการนักท่องเที่ยว เช่น ที่พัก ร้านอาหาร ร้านค้า หน่วยงานรัฐบาล มีบทบาทสำคัญในการวางแผนและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว หน่วยงานภาครัฐมีความเกี่ยวข้องหลายระดับ เช่น กระทรวง หน่วยงานภูมิภาค หรือหน่วยงานระดับท้องถิ่น ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการท่องเที่ยวเชิงเกษตร นักท่องเที่ยว เป็นผู้มีบทบาทในการท่องเที่ยว ประชาชนหรือเจ้าบ้านในชุมชนท่องเที่ยว ประชาชนในชุมชนท่องเที่ยวประกอบด้วยกลุ่มบุคคลหลายกลุ่ม เปรียบเสมือนเจ้าของบ้านที่นักท่องเที่ยวมาเยือน เช่น ผู้บริหารชุมชน ประชาชน
แนวโน้มของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรกรรม ที่คาดการณ์ไว้ว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเข้ามาไทยประมาณ 32 ล้านคน รายได้จากการท่องเที่ยวเชิงเกษตรมีมูลค่าประมาณ 1.38 หมื่นล้านบาท นักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ 12,000 ล้านบาท นักท่องเที่ยวไทยประมาณ 1,860 ล้านบาท นโยบายของภาครัฐและเอกชนที่ได้สนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงเกษตร จากมาตรการดังกล่าวน่าจะผลักดันให้การท่องเที่ยวเชิงเกษตรในปีนี้เติบโตเพิ่มขึ้นเป็น 8-10% ชาวไทยเดินทางท่องเที่ยวในประเทศประมาณ 150.8 ล้านคนต่อครั้ง และสร้างรายได้เข้าประเทศประมาณ 2.477 ล้านล้านบาท จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ